อันนี้น้องอะไรครับ
ชื่อเบสครับ
น้องเบียดบริการลูกค้าที่เนาะ พี่น้อง จัดเต็มเลยพี่น้องนะ อ่าฮะพี่น้องมาดูด้วยกันว่า <laughs> ขวดใหญ่ที่ผมดูเมื่อกี้นะ นี่นะครับพี่น้องนะ เนี่ย ขวดใหญ่นะ ถ้าพัทยานะครับพัทยาเป็นขวดเล็กนะครับพี่น้องนะ ได้ผ่านมาก็ มาที่ร้านนี้ได้เลยชื่อร้านว่า
คาริโอบาร์ครับ
คลิโอบาร์นะครับมาเจอน้องก็เลยนะฮะพี่น้องนะ ว่าผม อยากมานั่งกินเฉยๆก็เลยแวะเข้ามานะฮะ
ไอพี่มาจากไหนจากบ้านนี้เหรอ
คือผมทำงานอยู่ในแถวนี่แหละ ทำงานอยู่เนี่ยแถวเนี้ย
อืม แล้วเมื่อกี้พี่ถ่ายอะไรเห็นถ่ายรีวิว
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมโปรโมทร้านให้
อืมพี่ทำเพจเหรอครับ
ใช่ครับทำเพจแล้วก็ทำ YouTube ด้วยแต่ว่า นานๆครั้งผมจะได้มากินแต่ว่าผมไม่เป็นไรหรอก ผม
อ่าทำ YouTube อะไรครับช่องอะไร
บ่าวดอนลงคลิป
ฮะ
บ่าวดอนลงคลิป
บ่าวดอนลงคลิปขอ search ดูได้ไหมครับ
นะ ได้ เมื่อกี้ผม ทางร้านเขาถามดูว่า คือยังไง คือผมก็ยังไม่ได้เปิดช่องนานหรอกแต่ว่าก็ยัง อยากจะลอง นะครับ คือก็ เพิ่งติดตามทาง ช่องนะครับทางช่องของ ร้านอะไรเนี่ย
อันนี้ คาริโอบาร์ครับ
ครับ อันนี้มาทางขนส่ง เรียกว่าอะไรนะ มาทางนี้ไอ้ป้ายจะเป็นบอกว่าที่ทหารคงเกียม ผลิตชำราบแล้วก็ชำราชนะครับที่เห็นตามเมื่อกี้นะครับตามคลิปเมื่อกี้เนาะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ช่องพี่ใช่ไหม
ใช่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 
โอ้
แต่ว่ายังไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลง ถ้าเป็น Facebook ก็นายดอนตัวคนเดียวนะ
อืม
ใช่ครับ
ไปถ่ายแบบตามแบบ
อืม
โอเค
ครับ แล้วผมก็
แล้ว พี่เห็นร้านที่จากที่ไหนครับหรือว่าขับรถผ่าน
ผม ดูจาก Facebook เพราะว่าทางร้านคุณเนี่ย เสียค่า เปิดการมองเห็นใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็จะมันก็จะเจอขึ้นมาเยอะอยู่
อืม
นะนั่นแหละประมาณนั้น สุภาลัย อ่านว่า
สุภาลัยครับ
อืม
อันนี้ทางไปหมู่บ้าน
เหรออืม อันนี้มีดนตรีสด ช่วงไหนบ้างเนี่ย
ปกติมีครับแต่วันนี้น่าจะไม่มี
เอาเหรอผมมาตรงวันพอดีเลยไม่มีดนตรีสด <laughs> อืม
พี่ต้องลองมาวันใหม่
รามถ้ามีช่วงวัน จันทร์ถึงศุกร์
อันที่จริงก็มีตลอดครับแต่ว่าแล้วแต่ช่วงว่าเขาจะลาเขาอยู่อะไรแบบนี้
จะ อ๋อเหรออืม อันนี้ผมก็เข้าไป ดูไปมองเห็นอยู่นะไปกดไลค์อยู่นะครับ อืม มี นักร้องที่ว่าเล่นกีตาร์สดเนี่ยร้องเพลงได้ดีอยู่นะ ที่ผมมองดูจากอันนั้นแหละ
แสดงว่าพี่ก็ดูอยู่
ผมก็ดูไงผมก็ดูไว้ผมก็รู้สึกถึงว่าเออเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามา
แล้ว
เพราะว่าผม เลิกทำงานโรงแรมแล้วเลยมาอยู่บ้านก็เลยว่าอยากจะทำงานช่วงปีใหม่จะกลับแล้ว ก็เลยมีโอกาสว่าเออ ไอเราก็ชอบกินเหล้าเที่ยวด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เที่ยวบ่อย ก็เลยเข้ามาแบบนี้ ก็มีน้องเขาจัดโปรทางร้านจัดโปรขึ้นมาเนี่ยก็โอเค ก็ฝากร้านด้วยนะฮะ ใครผ่านมาก็มาทางนี้เลยนะครับ <laughs> นี่เจ้าของร้านปะ
ไม่ใช่ครับอันนี้พนักงาน
พนักงานอ๋อ
ปกติร้านก็จะแบบนี้แหละค่ะแบบว่ามีคนนั่งด้วยอะไรแบบนี้แบบกลัวลูกค้าเหงาเผื่อลูกค้ามาคนเดียว
เหรอ อ๋อ อืม ประมาณนั้นนะครับ
แล้วพี่อยากให้น้องๆมานั่งด้วยไหมครับที่นี่แบบว่ามีเป็น
บางคนไม่รู้นะ บางคนไม่มีตังค์แต่ว่า คือกินประมาณแบบ6 ขวดอันนี้ก็กลับอย่างเงี้ย แต่ว่า
อันนี้คือมีโปร3 ขวดเลยนะครับ499 บาท โปร3 ขวด อันนี้โปรทั้งคืนค่ะตอนนี้
เหรอ
ใช่ค่ะถ้าเป็นโปร6 ขวดจะก่อนเที่ยงคืน
อันนี้โปรขวดก่อนเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะจะก่อนเที่ยงคืน
อ๋อ เดี๋ยวผมเขาจะไปลง อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตัดต่อเอา ก็ว่าผมมองดูว่า เป็นยังไงนะ แต่บางร้านในพัทยานะเขาจะจัดโปรเป็นพวกขวดเล็กนะที่ขวดใหญ่
อ๋อเป็นแบบนั้น
แต่ว่าถ้า ในจุดอื่นเนี่ย คือเขาอาจจะเอาใจลูกค้า แต่ บางจุดที่เป็นพวกที่เป็นแบบของ คนท่องเที่ยวอะไรเยอะๆเนี่ยเขาจะใช้เป็น พวกขวดของขวดเล็ก พี่น้องมาดูด้วยกันว่า <laughs> พวกขวดใหญ่ที่ผมดูเมื่อกี้นะ นี่นะครับพี่น้องนะ เนี่ย พวกขวดใหญ่นะ ถ้าพัทยานะครับพัทยาเป็นขวดเล็กนะครับพี่น้องนะ ได้ผ่านมาก็มาที่ร้านนี้ได้เลยชื่อร้านว่า
คาริโอบาร์ครับ
คลิโอบาร์นะครับมาเจอน้องกันเลยนะฮะพี่น้องนะ เฟซบุ๊กผมก็มีอยู่ add เพื่อนก็ได้
อ่าครับ
นายดอนตัวคนเดียวนะครับ
นายดอนนะครับ
นายดอน
นายดอนอะไรครับ
นายดอนตัวคนเดียว นายดอนนายก็เป็นบักดอนก็เป็นบัก ผมมาวันนี้คือใช้โปรนะฮะโปรของ399 บาทพี่น้องนะ อันนี้โปรได้ถึงช่วงปีใหม่เหรอหรือว่าถึงช่วงไหน
ยังไม่มีกำหนด
นี่มีกำหนด ใครผ่านมาก็หรือแถวนี้ก็มา ที่ร้านนี้ได้เลยเนี่ย
แบบนี้หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่แต่ผมขออนุญาตนะ แป๊บหนึ่ง นี่เนี่ยแป๊บนี้ อาจจะไม่เห็นนะ ว่าเรา ไม่เห็นอ่ะอันนี้น้องก็เห็นอยู่แล้ว
ครับผม
ร้านนี้เปิดนานยังครับพี่
อ่าจริงๆอ่ะหนูเพิ่งมาทำงานใหม่หนูอาจจะแบบ
เหรอ
ยังไม่รู้เยอะแต่น่าจะเปิดได้ประมาณ4-5 เดือนแล้วค่ะ
15 เดือนโอ้ อันนี้แยกนี่เขาแยกไอ้ได้นะไอ้หงทองปะ
แยกโนนหงส์ทองครับ
โนนหงทองนะครับ ก็เข้ามาไม่ได้
ก็ถ้าเป็นใน map ก็คือคาริโอบาร้านคาริโอบาร์โนนหงส์ทอง
อืมครับ
พี่ลองสั่งอาหารไหมครับ
แต่ว่ามีแค่งบมาประมาณนี้เนาะ อย่าว่ากันเนาะ
ไม่เป็นไรครับผม
อืม
แค่มาก็ดีใจแล้ว
อืม คือก็อยากจะมา สำหรับการที่ อยากมาเที่ยวนะหรือว่าผ่านมาทางนี้ก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ ตัดแต่งคลิปอะไรมากมายเก่งเกินไปแต่ว่าก็อยากจะมา กินแล้วมานั่งคุย มีโอกาสได้เข้ามาตรงนี้ก็ ตัดต่อเป็นคลิปให้ทางร้านเขาด้วยนะครับ
เห็นรถพี่หนูคิดแบบว่าเป็นสายเที่ยวแบบขับรถไกลๆอะไรแบบเนี้ยสายเที่ยวไกล
ใช่ใช่ผมคือทุกวันเนี้ยผมที่พี่น้องเห็นนะว่าผมก็ คือออกตระเวนหาน้ำมันพืชเก่าให้เขา
ๆครับ
อย่างที่ว่าผมไปเจออะไรที่ว่ามันน่าถ่ายน่าอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะก็เพิ่งถ่ายไปถ่ายที่โขงเจียมที่เห็นนะพี่น้องนะแล้วก็ที่ช่องเมกแต่ว่าช่องเมกผมไม่ได้ถ่ายนะครับ คือออกตระเวนหาเปิดตลาดให้ ทางบริษัทเขานะครับคือเขาจ้างมาเรามาทำงานตรงนี้แล้วก็ เรามีหน้าที่แค่หาตลาดแล้วก็หาลูกค้าในการที่จะซื้อน้ำมันของลูกค้าให้ นะ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาส ไม่ใช่แบบว่า อันนี้นะถ้ามีเมียผมก็ไม่มาหรอกแต่ว่าอันนี้ผมก็อยากจะ มาลองดูแล้วก็มาเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้ทางกิจการอื่นบ้างแล้วก็เปิดร้านอื่นบ้างนะนั่นแหละ อันนี้เปิดตั้งแต่16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเนาะ
ครับ แต่ถ้าร้านปิดแล้วลูกค้ายังอยากนั่งต่อสามารถนั่งได้ครับ
โอ้ประมาณนั้น
แต่ถ้า late เวลานิดหน่อยก็พนักงานอาจจะกลับก่อนแต่ถ้าแบบว่า late ไม่เท่าไหร่พนักงานก็อยู่ด้วย
ประมาณนั้น เดี๋ยวพี่น้องผมขออนุญาตจบคลิปตัวนี้ไว้พี่น้องเด้อเดี๋ยว อาจจะดูบดีได้กันทำ ภารกิจส่วนตัวนะ ขออนุญาตบ๊ายบายพี่น้องนะสวัสดีครับ
คือถ้าพี่กลัวไม่พอ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไม่
พี่พูดมาทีนี้ผมมีโอกาสได้มานะครับเจ้าของร้านเป็นมาไอ้ผู้จัดการเป็นมาครับพี่น้องครับสวัสดีนะ
ครับพี่
อ่า
รอยังรอยัง
แป๊บนึงสมองรกมาก
<laughs>
เดี๋ยว
ถ้า ผ่านมาก็หรือว่าอยากมาเที่ยวก็เชิญร้านนี้นะครับพี่น้องนะครับ
แปะอะไรนะ
ผู้จัดการมาแล้วเดี๋ยวเราจะมา ลูกค้ามาแล้วครับพี่น้องครับ
อย่าให้เสียความตั้งใจ ยินรักของมันก็ได้ ก่อนลาใจ ไปชั่วชีวิต
ครับน้องก็ใจดีมากเลย อันนี้ตัวช่วงที่ว่าลูกค้าเขา กินอยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็ทีนี้น้องเขาก็ผู้จัดการเนี่ยเขาดูแลตรงนี้นะครับพี่น้องนะ
ก่อนนอนฉันเพียงบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าบอก เรื่องราวเข้ามา เมื่อที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อยากเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ หากคืนทุกวันรักฉันมันเลียที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เพียงแค่คนที่แอบรักเธอ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเพียงบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าบอก เรื่องราวเข้ามา เมื่อที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อยากเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ หากคืนทุกวันรักฉันมันเลียที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เพียงแค่คนที่แอบรักเธอ หากคืนทุกวันรักฉันมันเลียที่หยอดกระปุก ฉั นมีความสุขแม้เพียงแค่มองที่อยากรักเธอ สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ถึงพวกเราแล้วกันนะครับอยากฟังเพลงไหนนะฮะลองขึ้นมาพวกเราได้แล้วกันนะครับเพลงเก่าเพลงใหม่นะฮะ ขึ้นได้เราจัดให้แล้วกันนะครับ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันมาก ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ ส่ง มา นั่งอยู่ตรงนี้ เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครมาเป็นเธอ ก็คงเข้าที เธออาจจะมีแฟนคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย แค่อยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจสักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยที่เธอบอกรักมา สุขใจนะ ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ ก็สุขสุดหัวใจ โอ้ โอ้ เธออาจจะมีแฟนคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ โอ้ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย แค่อยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจสักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยที่เธอบอกรักมา สุขใจนะ ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ ก็สุขสุดหัวใจ โอ้โอ้ ก็สุขสุ หัวใจ โอ้โอ้ โอ้
ผมที่หน้าตาแล้วกันนะครับ